สวัสดีตอนค่ำครับวันนี้มากับเฮีย พามาชมสวนตอนค่ำครับ วันนี้เรามี ภารกิจต้องมาเก็บผักนะครับ วันนี้เรากินเนื้อย่างกันมาดูสวนครัวเรานะครับ นี่ สวนครัวเล็กๆครับ ประกอบไปด้วย ต้นเคล สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้นตรงนี้นะครับแล้วก็หกต้นตรงนี้นะครับ เป็นกอครับ ปลูกครั้งเดียวแล้วก็เด็ดกินใบมัน แล้วก็ ยาวขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหม นึกว่าต้น บอนไซนะครับ ก็มีผักกาดครับไม่รู้ว่าผักกาดอะไร อีกหนึ่งสายพันธุ์แล้วก็ สลัด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไม่รู้เรียกสลัดอะไรบ้าง จำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณครูนกนะครับแล้วก็ ย่าเตนะครับที่ฝากมาจากสกลนะครับ อันนี้เป็นผักพื้นบ้านครับ พื้นบ้านมีผักแพรวครับ ผักแพรวไปใส่กับ แกงน้องบัวอ่อมน้องวัวนะครับ ก็ผักหอม ก็ อันนี้ watercress เบย watercress ผักอะไรบ้างเนี่ยมาเล่าให้ฟังหน่อยสิ จำชื่อไม่ได้ ยาวๆนี่คืออะไร นี่เนี่ย
อันนี้ Green Oak
เหรอ
ใช่
อันนี้ล่ะ
สลัด
สลัด แล้วนี่ล่ะ red oak
Red Oak ใช่ใช่ Green Oak Red Oak
อ่า นี่ green oak อันนั้นล่ะอันนี้สลัดแดง
อือฮะ อันนี้
เขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยพูดงี้กันไม่ได้นะ
ต้อง search
ใครรู้จักคอมเมนต์มาเลยนะครับ <laughs> คุณครูนกเม้นต์มาเลยนะครับมันคือผักอะไรจำชื่อไม่ได้ อันนี้สลัดเนาะ
โอ้โห ไม่สลับกันอะเยอะ
อันนี้อันนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนสลัดนั่นแหละแต่เป็นแดงๆ จำชื่อไม่ได้ เลี้ยงใส่ ใส่ถุงกระสอบเนาะกระสอบเล็กๆเนาะก็ได้อยู่นะ ปกด้วย ไอ้ฟาง เฟืองบ้านเรานี่แหละ ใช้ได้รดน้ำอย่างเดียวแล้วก็มีกินตลอด
เคลเคลนี่เหมือนเป็นไม้ประดับไปแล้ว
เออเป็นบอนไซไปแล้วตอนนี้ สูงกว่าไม้อีก
เป็นไม้ไม้ยืนต้น
สูงกว่าไม้ โอเคเก็บกันเถอะ ไปเก็บผักกัน อันนี้มันได้ไหมกินกิน คือกรีนก็เด็ดผักเด็ดใบมันได้เลยใช่ไหม ขาดเนี่ย เราจะเด็ดเฉพาะใบนะครับ เราจะไม่เด็ดทั้ง ทั้งต้นนะครับ เพราะว่าเก็บไว้กินนะครับ ประมาณนี้ ไม่เต็มเลย มันเยอะครับ โอเค สลัดเรา ได้เยอะแล้วนะ ตอนนี้เป็น ใบต้นเคล นะครับ เก็บกัน สำหรับ ผักเคลนะครับ ต้นเคลบ้านนี้เขาก็จะกินแบบ เด็ดใบนะครับ เด็ดใบไปเลย เด็ดใบอย่างนี้นะครับ เนี่ยจริงมันกินได้ทั้งก้านเลยนะ ก้านมันกรอบมากเลย อย่างนี้เลย มันอาจจะเป็นวิธีที่ ไม่ถูกเท่าไหร่นะฮะ มีคน คอมเมนต์มาบอกว่าวิธีเก็บมันไม่ถูกต้องนะอะไรเงี้ย มันก็ มันก็แล้วแต่คนเนาะ เราไม่ได้ปลูกขายนะ เราปลูกกินเองอะนะ <laughs> นะเก็บได้เยอะๆเลย เห็นเขียวๆอย่างเงี้ยมันไม่มีกลิ่นเขียวนะ ถ้าใครเคยเคยกินเนี่ย เคยชิมจะรู้สึกว่า มันจะไม่มีรสชาติของความเหม็นเขียวของใบนะครับ นะเป็นผักที่ อุดมไปด้วยวิตามินนะฮะ เยอะเลยนะ คนไปปั่นกินก็มี พวกหนอนอะไรนี้ก็ ชอบนะครับ ชอบกิน ตัวนี้เป็นกอใหญ่เลยครับ นะ เห็นสวยๆอย่างเงี้ย เรามีเคล็ดลับนะครับ เรามีเคล็ดลับในการที่จะ ป้องกันไม่ให้มันเกิด พวกหนอนนะครับ พวกหนอนนี่ก็ชอบ พวกหอยทากนี่ก็ชอบนะครับ เดี๋ยวจะมาเผยเคล็ดลับของสูตร การทำให้ ต้นผักเคลเราสวยงามขนาดนี้ เก็บไปก่อน เดี๋ยวถ้าไม่พอก็ค่อยมาอีกนะเอาแค่นี้ไปก่อน โอเคเต็ม เต็มถังละ ไปล้างกัน เตรียมตั้งโต๊ะนะครับ อันนี้ก็เป็นเบี้ยผัก ผักอะไรไม่รู้น่าจะเป็นผักกาดแหละ พ่อแก พ่อกล้าไว้ นะครับเดี๋ยวค่อยแยกให้มันโตกว่านี้เดี๋ยวค่อยแยกนะครับ มันยังอ่อนแออยู่ตอนนี้นะครับ โอเคเก็บผักมาแล้วก็ได้โอกาสรีวิว หม้อกระทะใหม่ไปในตัวนะครับ ตัวนี้ ซื้อมาใหม่ใช้กับคู่กับเตาแก๊สเดิมที่เรามีนะครับ นี่นะฮะ ขนาดก็ นะกินกัน สามสี่ คนได้สบายๆนะครับ มาตั้งเตากันเลย โอเคมาเริ่มกันเลยครับ อ๋อ สุดยอด ดูขนาดเตานะครับว่าจะวางได้กี่ชิ้นนะครับ สี่คนสบาย อืม
อ๋อ อืม อืม
แล้วก็ห่อ